สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม สำหรับวันนี้ก็นำเหรียญโซนสวยมาให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงพ่อคูณนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นบล็อกทองคำนะครับผมเหรียญเจริญพรล่างก็คือจะมีตัวอักษรเจริญพรอยู่ทางด้านล่างนะครับผมของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อคูณครึ่งองค์นะครับ มีชื่อท่านอยู่ด้านบนนะครับผมหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็จะระบุปีพศ ห้าธันวาสามหกนะครับที่ระลึกฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้แยกบล็อกทองคำกันก่อนนะครับผมก็จะมีสองจุดหลักๆนะครับผมถ้าด้านหน้าก็คือจะอยู่เหนือศีรษะของท่านนะครับ จะมีตุ่มนูนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงศีรษะท่านเนี่ยหรือที่เราเรียกว่าหัวโนนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่จะมีตุ่มเนื้อเกินอยู่ด้านบนศีรษะของท่านนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ใกล้ๆกับสระอูนะครับผม แล้วก็ด้านหลังเนี่ยสมุดจะขีดก็คือตรงคำว่าที่ระลึกหอสมุดนะครับ เหนือคำว่าสมุดเนี่ยจะมีขีดเห็นไหมครับ นี่เหนือคำว่าสมุดจะมีขีดตรงสระอูก็มีเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงที่ตัวหางยันอีกนะครับผมนะครับก็จะเป็นจุดหลักๆนะครับ ทีนี้ผมมีเหรียญที่เป็นบล็อกธรรมดามาให้เทียบด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบล็อกธรรมดาก็จะเป็นโซนสวยเหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยผิวใกล้เคียงกันเลย ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาหัวท่านก็จะไม่มีตุ่มเกินที่เป็นเหมือนหัวโนเห็นไหมครับ แล้วก็ ตรงคำว่าสมุดเนี่ย นี่ก็จะไม่มีขีดเห็นไหมครับ นี่ครับก็วิธีการแยกบล็อกก็ ง่ายๆนะครับสองจุดนะครับผม ทีนี้เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการแยกบล็อกเล่นเยอะฉะนั้น ปัจจัยที่มีผลในเรื่องของราคาก็คือจะความสวยนะครับเป็นหลัก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับ ทั้งบล็อกทองคำแล้วก็บล็อกธรรมดาเนี่ยจุดที่ใช้พิจารณาเนี่ยเขาจะใกล้เคียงกันนะครับผม อันดับแรกนะครับ จดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผมเหรียญจะต้องเรียบตึงทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เราตะแคงดูเห็นไหมครับ ตรงข้างๆองค์พระนะครับเนี่ยครับจะมีความเรียบตึงนะครับผมแล้วก็ขอบตั้งเป็นสันนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูที่หูเหรียญด้านหน้าจะเป็นคล้ายๆกับรอยกลึงเห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็นกลึงวนๆวนๆรอบหูเหรียญนะครับผมรวมถึงตรงขอบเหรียญที่ตั้งเป็นสันด้วยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ นี่จะเป็นรอยวนกลึงๆเห็นไหมครับ เนี่ยครับถ้าเหรียญที่ไม่สึกหรือว่าไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ตรงขอบเหรียญให้ดูตรงขอบเหรียญก่อนนะครับผม นี่รอยกลึงวนๆนะครับผม ที่หูเหรียญด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงขอบเหรียญทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ติดมากติดน้อยก็จะต้องมีนะครับผมถ้าองค์ไหนที่ไม่ผ่านการใช้เนี่ยก็จะเห็นชัดแบบนี้นะครับผมนี่ครับจุดแรกนะครับ แล้วก็จดจำใบหน้านะครับผมจดจำพิมพ์ต่างๆนะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับผมเปลือกตาสองชั้นนะครับ มีเม็ดตาทั้งสองข้างเบ้าตาลึกคมชัดนะครับผม เม็ดไฝกลมนูนเห็นไหมครับ ตรงแก้มทางด้านซ้ายมือของเรานะครับผม เส้นผมหรือว่าเส้นเกศาเป็นขีดเป็นขีดชัดเจนนะครับผม นี่ครับ ใบหูต่างๆนะครับ นี่เส้นผมนะครับผม บล็อกทองคำเห็นไหมครับนี่ศีรษะ ก็จะมีเป็นเหมือนหัวโนเห็นไหมครับก้อนเนื้อเล็กๆนะครับผมเหนือศีรษะของหลวงพ่อคูณนะครับนี่ครับ จดจำใบหน้าจดจำรูปแบบเหรียญนะครับผม นี่เปลือกตาสองชั้นนะครับเลื่อนลงมาดูที่ลำคอก็จะย่นๆเหมือนกับผิวหนังของคนจริงๆนะครับผม ริ้วจีวรคมชัดนะครับ แยกเป็นแฉกเป็นสันชัดเจนนะครับผม นี่ครับ แล้วก็การตอกโค้ดเนี่ยก็จะมีการตอกสองที่นะครับที่สังคติจะเป็นโค้ดวจนนะครับผมแล้วก็ทางด้านพื้นเหรียญซ้ายมือเราเนี่ยจะเป็นคำว่าคูณนะครับคูณจะกลับหัวแบบนี้นะครับกลับข้างแบบนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ ด้านในโค้ดก็จะมีเส้นเสี้ยนปกติครับเหมือนเหรียญที่ต่อโค้ดทั่วไปนะครับผม นี่ครับ นี่นี่จะเป็นโค้ดคูณนะครับผมแล้วก็ที่สังคติเนี่ยก็จะเป็นโค้ดวจนนะครับโค้ดเนี่ยก็จะมีตอกเต็มบ้างตอกไม่เต็มบ้างก็แล้วแต่จังหวะการตอกนะครับเห็นไหมครับ ดูผนังตรงที่ตัวโค้ดกินเนื้อทองแดงเข้าไปนะครับผม ก็จะเป็นคล้ายกับร่องฟันเฟืองนะครับนี่ เห็นไหมครับ ก็จะมีเส้นเสี้ยนอยู่ด้านในนะครับ ถ้าองค์อีกองค์นึงเนี่ยเขาจะต่อโค้ดมาเต็มที่เป็นบล็อกธรรมดานะครับ นี่โค้ดวจนก็คือวัดแจ้งนอกครับ เห็นไหมครับ นี่ ลักษณะตัวโค้ดนะครับผม พื้นเหรียญจะเป็นโค้ดคำว่าคูณนะครับนี่ครับ นี่โค้ดมีสองตัวนะครับผม แล้วก็ดูรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับผมตัวอักษรเจริญพร ก็จะเป็นแท่งคมชัดนะครับผมเส้นจะไม่ใหญ่มากนะครับนี่เป็นแท่งคมชัดนะครับ ดูเส้นกระแสเหรียญเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มเห็นไหมครับ นี่ครับ ตัวอักษรด้านบนนะครับผมหลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธนะครับผมตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับพื้นผิวเหรียญเรียบตึงดูเส้นกระแสเหรียญที่เกิดจากการปั๊มเห็นไหมครับ นี่ครับเป็นเส้นขนแมวยิบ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 ออกไปนะครับผม นี่ แบบนี้นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูเส้นกระแสเหรียญที่เกิดจากการปั๊มนะครับ แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผม ด้านหลังรูเจาะหูจะปิ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใต้หูเหรียญเนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะมีลักษณะเหมือนเป็นคลื่นๆขึ้นไปนะครับ ตรงช่วงนี้ครับ ตรงคอหูเหรียญตรงนี้ครับ เนี่ยเป็นเหมือนเป็นเส้นๆ เป็นคลื่นๆขึ้นไปนะครับ มีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ รูเจาะหูปิ้นเล็กน้อยนะครับผม มีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม แล้วก็สังเกตตรงเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนรอยคลื่นขึ้นไปตรงคอหูเหรียญนะครับ แล้วก็ขอบเหรียญด้านในเนี่ยจะมีเส้นบังคับวง เห็นไหมครับ เส้นบังคับจากบล็อกนะครับผม ตรงช่วงนี้ครับ เนี่ยครับ ตรงขอบขอบเหรียญนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นเส้นๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับ นี่คลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับผม แล้วก็บล็อกทองคำจุดสังเกตด้านหลังก็คือคำว่าสมุดจะมีขีดนะครับ นี่ครับ สมุดจะมีขีดนะครับผม ตัวอักษรรวมถึงตัวยันด้านหลังเนี่ย ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าจะเห็นว่าเป็นเงาซ้อนๆกัน ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็จุดที่ใช้ดูของเหรียญรุ่นนี้นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือนเงาเงาซ้อนๆนะครับ ห้าธันวาเห็นไหมครับ นี่ ที่ระลึกฉลองหอสมุด ตัวยันก็มีเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นเส้นเป็นเงาเงาซ้อนๆกัน วัดแจ้งนอก ในเมืองนครราชสีมา ตัวยันแล้วก็ตัวอักขระต่างๆ จะต้องไม่ตื้นไม่เบลอนะครับผม ตั้งเป็นแท่งเป็นสันคมชัดนะครับ นี่ครับ พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผม เรียบตึงทั้งหมดนะครับ นี่เส้นกระแสเหรียญเราก็ตะแคงให้สะท้อนแสง ส่วนตัวที่เป็นเงาๆเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นเงาๆเหมือนซ้อนกัน ทั้งที่ตัวยันแล้วก็ตัวอักษร เห็นไหมครับ นี่ รูเจาะต่างๆเป็นธรรมชาตินะครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นหลักของท่านนะครับ หลักหมื่น แต่ว่าจุดที่ใช้พิจารณาหรือว่าใช้ดูเนี่ยก็เหมือนเหรียญทั่วไปนะครับผม แล้วก็ขอบตัดนะครับ ขอบตัดก็จะเป็นการตัดฉีก แล้วก็เป็นผิวมะระนะครับ เดี๋ยวผมเทียบดูให้สองเหรียญเลยทั้งตัวบล็อกทองคำแล้วก็บล็อกธรรมดานะครับผม นี่ครับ เป็นการตัดฉีกเป็นผิวมะระแบบนี้นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ จุดที่ฉีกขาดก็จะยุ่ยๆเหมือนผิวมะระแบบนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะฟันตัดนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นร่องเห็นบ้างเล็กน้อยนะครับผม นี่ตัดแล้วก็ฉีกออกยุ่ยๆนะครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม นี่ครับ ตัดลงมาประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ เป็นผิวมะละนะครับ นี่แบบนี้นะครับผม ส่วนจุดที่ใช้แยกบล็อกทองคำก็มีแค่สองจุดง่ายๆครับ สมุดขีด แล้วก็เหนือศีรษะหลวงพ่อคูณจะมีติ่งหรือว่าหัวโนนะครับผม นี่ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูบล็อกธรรมดาด้วยนะครับ นี่อันนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับผม นะครับ ใบหน้าคมชัดนะครับ เปลือกตาสองชั้น ต่อโค้ดสองที่เหมือนกันนะครับผม นะครับ บจนนะครับ แล้วก็โค้ดคูณนะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นบล็อกธรรมดานะครับผม นี่ ด้านหลังสมุดก็จะไม่ขีดนะครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดา นี่ ตัวอักษรก็จะเป็นเงาเงาเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่เงาเงาซ้อนๆ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ครับผม สำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผม หลวงพ่อคูณนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผม ไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ